Morgon.
หมอร้อน สวัสดีก่อน สวัสดี สวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้วันเกิด วันเกิดคุณปู่
Mm.
เออ วันเกิดหลายๆคนจัดรวมกันทีเดียวเลย <laughs> คุณย่าก็ตื่นสายจะมาทำกับข้าวนะคะ ทำต้มยำ ต้มยำแล้วก็โวรุนรา
Jag ska köra och hämta diesel. Och så ska jag köra och hämta bord och stolar.
เออ จะไปเติมไปเอาน้ำมันแล้วก็จะไปเอาโต๊ะเอาเตียง เอาโต๊ะเอาเก้าอี้มา ย่าตื่นสายค่ะ นอนเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับ ตื่นสายทำสองอย่างไม่เป็นไร ต้มยำกับไอ้โวรุนราแป๊บเดียว แป๊บเดียว แกะกระเทียมนะคะ แกะกระเทียมจะจะผัดไส้ไอ้ไอ้ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะ
Mm. Ja, jag... Eh...
ทำกระเทียมทำปอทำไส้ปอเปี๊ยะนะคะ ทำไส้ทำไส้สองอย่างนะคุณย่าทำทั้งไร้เนื้อสัตว์กับเนื้อสัตว์นะคะ เวกอนแล้วก็บางคนก็ก็กินกินใส่ไส้หมูเนาะนี่ก็มากันเกือบหมดนะคะ ครอบครัวใหญ่ ครอบครัวคุณปู่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ลูกเยอะหลานเยอะ หลานทั้งหมดอ่ะเก้ารวมทั้งทองดีด้วยเป็นเก้าคน <laughs> เก้าคนค่ะ หลานมีหลานเก้าคน ไหนจะพี่น้องอีก อืมคอยดูกันนะคะว่ามาทั้งหมดกันกี่คนวันนี้ แต่มีครอบครัวหนึ่งเขาไป เขาไปเที่ยวที่อื่น เขาเลยมาไม่ได้ ก็จะมีมาสองครอบครัว ใส่รากผักชีไปนิดนึงนะคะ ใส่รากผักชีนิดนึง จะได้หอมๆเนาะ ทองดีก็มานะคะ แต่ยังไม่ตื่น นอนกลนสอดๆอยู่ ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น ใส่รากผักชีไปนิดนึง เพื่อความหอม ทำง่ายๆสไตล์คุณย่านะคะ <laughs> ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะทอด ฝรั่งชอบกินค่ะ ฝรั่งเขาชอบกินปอเปี๊ยะทอด เมล็ดพริกไทย เห็นว่ามันมีพริกไทยอยู่นะ พริกไทยใส่ เมล็ดพริกไทยไปหน่อยนึง เนื้อหมูนะคะ
Danmark.
วุ้นเส้น แช่วุ้นเส้นก่อน นอนไม่ค่อยตาบวม นอนไม่ค่อยอิ่ม Vilken tid kommer de?
Nej, ett, ett, två.
อ๋อ เริ่มมากัน บ่ายโมงก็โอเคทันอยู่ นึก ว่าจะ
Jag vet, eh, Linus, han sa att de kommer vid tolv, tolv ett för de ville hjälpa till om det vi behöver, ja, hjälpa till.
เดี๋ยว
Vid tolv ett, morsan, eh, morgon. Och morsan sa att de kom vid två.
อ่าฮะ
Ja, men det blir nog.
เจียว กระเทียมเม็ดพริกไทยแล้วก็ กระเทียมเม็ดพริกไทยแล้วก็ ให้หอมนะคะ รากผักชีให้หอมแล้วก็ใส่หมู ใส่หมูลงไป
Nej, หอม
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 หอม ลูกตะกอก
Mm.
คุณย่าก็ก็เจียวไอ้นี้ไว้แล้วนะคะเมื่อคืนนี้ เห็ดหอม ใส่เห็ดหอมไปด้วย เจียวไว้แล้ว ใส่ไปเลย เช็ดกระจกให้หน่อยได้ไหมลูก
จอดไหนข้างนอกหมดนะ
เออ
Det blåser i alla fall inte idag.
มันซอยมัน รีเร่งนะ
Mm.
เขากัน สนอด
Mm. Mm.
อากาศไม่ดีฝนจะตกเขาบอกฝนจะตก
Men det blåser i alla fall inte.
ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ ลืมหั่นแครอท ลืมหั่นแครอท ใส่ซีอิ๊วขาวสักนิดนึงนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง
Jag har lite vin.
กระทะนี้เป็น เอ่อไร้เนื้อสัตว์นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมอะค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย แล้วก็ เพียงแต่ว่าไม่มีเนื้อสัตว์แค่นั้นเอง นี่คุณย่าก็เจียวกระเทียม เอ่อ รากผักชี แล้วก็ กระเทียม รากผักชี แล้วก็พริกไทย ใส่ เห็ดหอม เห็ดหอมลงไป แล้วก็จะใส่อันนี้นะคะ นี่ก็เป็นจากแทนเนื้อสัตว์นะคะ จากทำมาจากถั่วนะคะ ทำมาจากถั่ว ก็จะเป็นลักษณะแบบ คล้ายๆกับหมูบดอะค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ทำมาจากถั่วนะคะ รสชาติก็อร่อยค่ะ ย่าก็จะใส่ลงไป แดดจะมืดๆนะคะ แดดจะมืดๆเนาะ ทำเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ แต่ จะคุณย่าจะใส่ไอ้ถั่วงอกไปด้วยค่ะ คุณย่ามีถั่วงอก จะใส่ถั่วงอกไปด้วยนิดนึงนะคะ แล้วเรามาดูตอนจบกันนะคะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ
Jag kör och hämtar grejerna.
อืม
Om det, om du vill ha någonting, kommer på någonting så får du ringa.
เออ โอเค บอกว่าถ้าเกิดอยากได้อะไรก็โทรบอกเขา เราจะไปเอา เติมน้ำมัน ดูสีสันนะคะ น่ากินไหม กระทะนี้เป็น เอ่อไร้เนื้อสัตว์นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมอะค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย แล้วก็ เพียงแต่ว่าไม่มีเนื้อสัตว์แค่นั้นเอง นี่คุณย่าก็เจียวกระเทียม เอ่อ รากผักชี แล้วก็ กระเทียม รากผักชี แล้วก็พริกไทย ใส่ เห็ดหอม เห็ดหอมลงไป แล้วก็จะใส่อันนี้นะคะนี่ก็เป็นจากแทนเนื้อสัตว์นะคะจากทำมาจากถั่วนะคะ ทำมาจากถั่ว ก็จะเป็นลักษณะแบบ คล้ายๆกับหมูบดอะค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ทำมาจากถั่วนะคะ รสชาติก็อร่อยค่ะ ย่าก็จะใส่ลงไป แดดจะมืดๆนะคะ แดดจะมืดๆเนาะ ทำเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะแต่ จะคุณย่าจะใส่ไอ้ถั่วงอกไปด้วยค่ะคุณย่ามีถั่วงอกจะใส่ถั่วงอกไปด้วยนิดนึงนะคะ แล้วเรามาดูตอนจบกันนะคะ ค่ะกระทะนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ไปก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะไปห่อกันนะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นเนาะทิ้งไว้ให้เย็นก่อนแล้วก็ไปห่อกัน แล้วก็เหลือต้มยำ ต้มยำกุ้งนะคะวันนี้ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายง่าย ง่ายๆสำหรับครัวคุณย่านะคะไม่ทำอะไรให้มันยุ่งยาก เราไปห่อกันนะคะ ยังไม่ได้ เอาไอ้นี่มาเลย เก้าอี้ กำลังเตรียมสถานที่นะคะ ได้เวลา ทำความสะอาดบ้านไปด้วย ถึงเวลาทำความสะอาดบ้านไปด้วย สระน้ำก็ จะ ว่ายน้ำได้ไหมวันนี้อากาศครึมครึม อากาศอึมครึม นี่ก็จะเป็นโต๊ะยาวไปนู่น เพราะว่าหลายคน เอาต้องเปลี่ยนเอาโต๊ะ ต้องใช้โต๊ะ ตัวเล็กๆ ก็ คุณย่าก็กำลังวุ่นกับการทำอาหารนะคะ ลูกชายก็ช่วย เช็ดกระจก คนละ หน้าที่ทำคนละแบ่งกันคนละหน้าที่ <laughs> โอ้ยใครมาเอ่ย <laughs> ตื่นแล้ว ตื่นแล้วรูปหล่อตื่นแล้ว รูปหล่อตื่นแล้วอืมอืมรูปหล่อตื่นแล้วอุ้ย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 รูปหล่อตื่นแล้วอุ้ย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  ดูดูจิอาจจะหวัดดีท่านผู้ชมก่อน จะหวัดดีครับก่อน จะหวัดดีครับยัง จะหวัดดีครับก่อน เออตื่นแล้วไปสวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีครับป้าป้านานา ทองดีตื่นแล้วครับ ทองดีวันนี้วันเกิดปู่ ทองดีตื่นแล้วครับ อะไร เป็นไร เป็นไร โอ้ ไม่เห็นพ่อ ป้าป้าไปไหนป้าป้าทำงาน ย่าโกหกหนูก็อยู่กับย่าหนูคนเก่งเนาะหนูคนเก่งแต่ว่ายน้ำไหมวันนี้ไปว่ายน้ำไหมวันนี้วันเกิดปู่เด้ วันเกิดปู่เด้วันนี้ วันเกิดปู่เด้ <laughs> เอาไปดูสิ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 ปู่อยู่ไหนไปดูสิปู่อยู่ไหน ไปดูสิปู่อยู่ไหน <laughs> ร้องทำไมอ่ะเออพนะ เออพนะเด้อแรน เออพนะเร็ว เออพนะ ข้านเด้อ เปิดไม่ไหวเหรอ โอ้ ไป ไปที่ ไปที่เขาไปไหนกันหมดวะ โอ้ทองดีตื่นมาไม่เจอใครเลย เขาไปไหนกันหมด เขาไปไหนกันหมด ย่าโกหกว่าพ่อไปทำงาน เขาไปยิ้มหวานยัง ยิ้มหวานก่อนอือ โอ้ย เห็นพ่อแล้วตอนนี้เห็นพ่อแล้ว เฮ้ยใครอ่ะ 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 หัวเราะแล้วตอนนี้หัวเราะแล้วตอนนี้ เอาเอาใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะเฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะ เดินไปแล้ววิ่งไปหาพ่อไปแล้ว
ไม่ เป็นไรไม่เป็นไร จะร้องทำไม
เออ บอกว่าพ่อไปทำงาน เบะใหญ่เลย
Pappa går jobba. Pappa går jobba.
<laughs> เดินย่าโกหกเนาะ ไปฉี่ไปไปฉี่ชิงช่องเลยไป
ฉี่ไหม
ฉี่ชิงช่องเลย
จี้
ตีไปฉี่ไป
จี้จี้ตรงไหน
ไปคิดสาไปฉี่ฉี่
จี้สิไป
ไปคิดสาเลย โน่นทางโน่นไป ไปคิดสาใส่หญ้าใส่หญ้า เป็นปุ๋ยให้หญ้าเด้อ ไปแล้ว